โอ้โห ไม่รู้ว่าเสียงลมมันเข้ามาเยอะขนาดไหนนะ แต่ว่าตอนนี้นี่แม่เหมือนฝนจะตกจริงๆ ดูเมฆจากหลังของพี่อ้นได้ เอ้ามาอัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวของทัพปีศาจแดง manchesterunited กันสักหน่อยหนึ่งแล้วกันเนาะเด็กผี เมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้าง วุ่นวายกันเลยทีเดียวสำหรับดีลความเคลื่อนไหวของไบรอัน เอ็มบูโม มีข้อมูลหลุดออกมาตั้งแต่ช่วงหัวค่ำลากยาวไปจนถึงช่วงกลางดึกกันเลยทีเดียวนะ เอาข้อมูลแรกที่เราทราบกันดีอยู่แล้ว นั่นก็คือแมนยูเนี่ยมีการยื่นข้อเสนอแรกให้ทางเบรนท์ฟอร์ดได้พิจารณาแล้ว แต่ถูกปัดตกไปเพราะว่ามูลค่าในข้อเสนอแรกเนี่ยมันน้อยเกินไป ห้าสิบห้า ล้านปอนด์บวกเป็นเงินต้นเนี่ย สี่สิบห้า ล้านปอนด์แล้วก็บวก add-on อีก ห้า ล้านปอนด์ ซึ่งทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเขาไม่โอเค เขารู้สึกว่า ไบรอัน เอ็มบูโมเป็นตัวหลักของเขาเป็นซูเปอร์สตาร์ของสโมสร มันควรจะได้ค่าตัวในระดับที่ใกล้เคียงกับมาเทอุสคุนยา นี่คือสิ่งที่เด็กผีรู้กันก่อนหน้านี้ แต่เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยในโซเชียลมีเดียเริ่มมีข้อมูลหลุดออกมาเป็นข้อมูลจากสื่อของอังกฤษไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของ Daily Mail The Telegraph รวมไปถึงพวก Sky Sport นู่นนี่นั่น Fabrizio Romano ก็มีด้วยเช่นกันนะครับ ข้อมูลแรกที่พี่อ้นเห็นในโซเชียลมีเดียเนี่ยมันน่าตกใจนิดนึง เพราะเขาระบุเลยว่าเซ็นสัญญากันแล้ว ห้า ปีระหว่างแมนยูกับเอ็มบูโม มีออปชั่นขยายสัญญาได้อีก หนึ่ง ปี รวมไปถึงค่าเหนื่อยของนักเตะเนี่ย สูงถึงสัปดาห์ละ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์กันเลยทีเดียว นี่คือข้อมูลแรกที่พี่อ้นเห็นแล้วตกใจ เอ้า มึงไปเซ็นสัญญากันตอนไหนวะ เพราะว่าดีลแรกอ่าข้อเสนอแรกที่แมนยูยื่นให้เนี่ยมึงปัดตกไปแล้ว แล้วข้อเสนอที่สองเนี่ยมึงยื่นกันไปตอนไหน มึงพอใจกันแล้วหรือ แต่หลังจากนั้นไม่นานก็เริ่มมีสื่อที่น่าเชื่อถือ รวมไปถึงฟาบริซิโอ โรมาโนก็ออกมาให้ข้อมูลเช่นกันว่า ณ ปัจจุบันแมนยูกับเบรนท์ฟอร์ดเจรจากันอยู่ ยื่นข้อเสนอรอบสองให้พิจารณากันอยู่ ว่ากันว่าข้อเสนอรอบสองเนี่ยอยู่ที่ หกสิบ ล้านปอนด์ เงินต้น ห้าสิบห้า ล้านปอนด์บวก add-on อีก ห้า ล้านปอนด์นี่คือข้อมูลอัปเดตใหม่นะครับ รวมไปถึงทางฝั่งของนักเตะเนี่ย พูดชัดเจนแจ้งให้เบรนท์ฟอร์ด ทราบชัดเจนแล้วว่าเขาต้องการย้ายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด รายละเอียดส่วนตัวของนักเตะกับทัพปีศาจแดงคุยกันเสร็จแล้วเรียบร้อย เหลือแค่อย่างเดียวคือเบรนท์ฟอร์ดพอใจค่าตัวนักเตะเมื่อไหร่ทุกอย่างก็น่าจะจบ นี่คืออัปเดตใหม่เมื่อคืนที่ผ่านมาเนาะแล้วก็มีอัปเดตตามมาอีกว่าในเรื่องของค่าเหนื่อย ของไบรอัน เอ็มบูโมกับแมนยูเนี่ยที่เขาบอกกันว่า สองแสน ถึง สองแสนห้าหมื่น ปอนด์เนี่ย อาจจะไม่เป็นแบบนั้นครับ เขาคาดคะเนกันว่าค่าเหนื่อยของเอ็มบูโมจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ปอนด์หรือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์หรืออาจจะไหลไปถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ก็ได้ ถามว่าสูงไหม สูง แต่มันก็ยังดีที่อาจจะไม่แบบโหทะลุไป สองแสน หรือว่า สองแสนห้าหมื่น นะ ก็พอรับได้ ก็ในเมื่อไปซื้อซูเปอร์สตาร์ของทีมอื่นมา ไปซื้อตัวหลักของทีมอื่นมา ก็ต้องทำใจนะครับ นี่คือข้อมูลที่อัปเดตมาเมื่อคืนนี้เนาะ เพราะฉะนั้นก็ติดตามกันต่อไปว่าทางฝั่งของไบรอัน เอ็มบูโมกับแมนยูจะลงเอยกันได้เมื่อไหร่ เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยจะพอใจข้อเสนอของแมนยูในข้อเสนอที่สองเลยไหม หรือว่าจะต้องมีการอัปเดตข้อเสนอที่สามเข้าไปอีก แต่พี่อ้นเชื่อว่าข้อเสนอที่สอง หกสิบ ล้านปอนด์น่าจะพอใจได้แล้วล่ะเนาะ สูงกว่านี้มันมันมันก็ไม่น่าจะใช่แล้วนะ เออ เงินต้นตั้ง ห้าสิบห้า ล้านปอนด์นะ บวกกับ add-on อีก ห้า ล้าน คือถ้าจ่ายครบ หกสิบ ล้านปอนด์จริงๆ แสดงว่าไบรอัน เอ็มบูโมสามารถโชว์ฟอร์มได้ดีกับทัพปีศาจแดง ก็ถือว่าต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดนะครับ ว่าสรุปมันจะยืดเยื้อแค่ไหน แต่พี่อ้นเชื่อเหลือเกินว่ามันไม่ยืดเยื้อ เออ แต่ตอนนี้ที่ไม่ต้องรอเนี่ยคือฝนด้านหลังเนี่ยตกไปแล้วนะครับ ก็อย่าเพิ่งตกตอนที่พี่อ้นอัดคลิปแล้วกัน ถ้าเสียงลมมันเข้ามากวนเยอะมากก็ต้องขออภัยด้วย เด็กผีคิดเห็นยังไงกับดีลของไบรอัน เอ็มบูโม ถ้าเป็น หกสิบ ล้านปอนด์จริงๆ ค่าเหนื่อยไม่ถึง สองแสน จริงๆ ทุกคนโอเคไหม ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปนี้เลยนะครับ ดูจบแล้วอย่าลืมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามแฟนผีไร้ขนในทุกแพลตฟอร์มด้วยนะ ไปก่อน เดี๋ยวฝนตก